แอน ทองประสมเผยความคืบหน้าละครคู่เคน ธีรเดชและรีเมคเกาหลีเรื่องแซ่บ เจ้าหญิงบันเทิง แอน ทองประสมเปิดใจเรื่องโปรเจกต์ละครเรื่องซุปตาร์ 2050 ซึ่งเป็นละครคัมแบ็กกลับมาเล่นประกบคู่กับพระเอกคู่ขวัญเคน ธีรเดชอีกครั้ง หลังจากห่างหายกันไปหลายปี ในผลงานละครเรื่องใหม่ของผู้จัดหน่อยบุษกร ซึ่งสาวแอนก็ได้บอกว่าดีใจที่ยังมีแฟนๆคิดถึงแอนเคน แต่การกลับมาเล่นละครด้วยกันครั้งนี้ ก็เป็นบทบาทใหม่ที่เคนเป็นทั้งผู้จัดและทำพล็อตเรื่องขึ้นมาเองด้วย ซึ่งตลอดการทำงานของเคนจะปรึกษาแอนตลอด แอนบอกว่าดีใจที่ได้กลับมาทำงานอีกครั้งกับเคน เพราะถือว่าเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีมากๆ แม้จะยังมีการตีกันบ้าง แต่ก็ยังทำงานเข้าขากันได้ดี โดยก่อนหน้านี้ได้มีการอ่านบทด้วยกันมาแล้วบ้าง ส่วนการเปิดกล้องก็คงต้องรอให้สถานการณ์โควิดคลี่คลายก่อน ส่วนก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าช่อง 3 เตรียมซื้อลิขสิทธิ์ซีรีส์ Dr. Foster ซึ่งเป็นซีรีส์ต้นฉบับเวอร์ชันภาษาอังกฤษของเรื่อง The World of Marriage ที่เป็นซีรีส์เกาหลีทำเป็นเวอร์ชันภาษาไทย ซึ่งหลังจากที่มีข่าวเรื่องนี้ออกมาก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับคอซีรีส์ชาวไทยเป็นอย่างมาก และเสียงส่วนใหญ่ก็บอกว่าอยากให้เป็นแอนรับบทเป็นหมอจีที่เป็นเมียหลวง ส่วนสาวแอนก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันว่ายอมรับว่าตัวเองอยากเล่นมากๆ เพราะเป็นซีรีส์ที่ดูเองแล้วก็ติดมากๆ เคยถึงขั้นดูไปก็คิดไปว่าถ้าเราเล่นเองจะเล่นแบบไหน และถ้าบ้านเราได้ทำจริงๆ และตนได้เล่นจริงๆ ก็คงจะจุดพลุเพราะความดีใจ ซึ่งแอนยอมรับว่าได้รับการติดต่ออยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็เงียบหายไป แต่ถ้าเขาติดต่อมาจริงๆ ก็คงยินดีมากๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ